มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้
สวัสดีครับ ท้าให้อ่าน
วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะตอนนี้นะไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
โอ้โห 83 เล่ม
83 เล่มแล้วครับ
นะคะ แล้วขุมทรัพย์หนังสือนะที่น้องๆสะสมมาได้ก็ 35,000 เข้าไปแล้ว
มั่นใจแค่ไหนวันนี้จะพิชิตไปสัก10,000
มั่นใจไหม
มั่นใจบ้าครับ
ใครบอกมาว่าเรามั่นใจ
ตัวเองครับ
เหรอทำไมต้องบอกตัวเองแบบนั้น
ถ้าไม่มั่นใจมันก็ไม่สำเร็จครับ
โอ้โห
นี่เป็นไงพี่
โอ้โห
เราถามถูกคนจริงๆ
ถ้าจะทำให้สำเร็จเราต้อง
เราต้องสู้
นี่
อ๋อชีวิตต้อง
สู้
สู้แค่ไหน
สู้เท่ากลางใจของโลก
ใจกลางโลก
วันนี้คำถามจะเป็นเรื่องอะไรต้องเตรียมตัวเลยครับ
ครับ ข้อแรกพวกเราไปคัดเลือกคนเลยไปเลย
วันนี้ท้าให้อ่านขอพาน้องๆทุกคนมาร่วมผจญภัยไปในดินแดนมหัศจรรย์นั่นคือโลกของเรานี่เองโดยเนื้อหาในหนังสือจะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับโลกใบนี้รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวเราเช่นฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมน้ำทะเลจึงมีรสเค็ม ร่วมค้นหาคำตอบพร้อมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนพระแม่มารีพระโขนงในการพิชิตขุมทรัพย์หนังสือกันครับ คุณครูและผู้ปกครองมาให้กำลังใจน้องๆอย่างเต็มที่
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นะคะฝนเกิดจากหยดน้ำนะคะภายในเมฆรวมตัวกันจนหนักนะคะแล้วก็ตกลงมานะคะเป็นฝนนะคะที่เราเห็นกันอยู่ปกติแต่ปัจจุบันนี้นะคะเพื่อเกิดปรากฏการณ์โลกร้อนขึ้นนะคะฝนตามธรรมชาติเนี่ยก็เรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ทำไมครับโลกเราแย่แล้วครับ
เพราะว่าคนใช้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ครับเวลาทางใกล้อย่างเงี้ยครับเราก็เดินเอาหรือว่าขี่จักรยานช่วยลดโลกร้อนครับแต่ว่าไม่ควรขี่มอเตอร์ไซค์ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นครับแล้วน้ำมันกว่าจะฟื้นขึ้นมาต้องใช้การเป็นเวลานานครับ
เนี่ยแบบ นานกี่ปีอะครับ
ประมาณสัก1 ปีครับ
1 ปีเหรอ
12 ปี
เริ่ม12 ปีแล้วคงจะมากกว่านั้นนะ
ถ้าเราใช้ถุงพลาสติกมากๆก็จะทำให้โลกร้อน
เพราะว่ามันกว่าจะย่อยสลาย
ค่ะใช้เวลา 450 ปี
โอ้โหตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่เพิ่งย่อยสลายกลับมาดูถุงใบเดิมเฮ้ยเพิ่งย่อยเหรอเนี่ยนะ
ถ้าเราใช้ถุงพลาสติกมากๆมันจะทำให้โลกร้อนใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าครับ
อ๋อเป็นผ้าอะไรดีฮะผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าอะไรฮะ
ผ้าไหมอะไรครับ
โอ้ผ้าไหมเลย
ผ้าไหมเลยนะ
ถักเอาเองครับ
อ๋อถักเองด้วย
เสียตังค์ซื้อ
ถ้าอยู่คนเดียวก็ควรใช้พัดลมไม่ควรเปิดแอร์ค่ะเพราะว่ามันจะเปลืองพลังงานไฟฟ้าถ้าอยู่หลายๆคนก็เปิดแอร์ได้ค่ะ
เหรอนี่ที่บ้านเปิดแอร์ป่ะ
เปิดตอนจำเป็นนะคะ
ถ้าเป็นไปได้นอนแถวระเบียงกันนะชวนพ่อแม่ไปนอนระเบียงกันนะโอเค
เราควรใช้กระดาษสองด้านค่ะอย่างเช่นกระดาษ A4 ก็ควรใช้ให้ครบทั้งสองด้าน
กระดาษชำระก็ต้องสองหน้าด้วย
แค่กระดาษที่ใช้พวกวาดรูปอะไรอย่างนี้ค่ะกระดาษชำระแผ่นหนึ่งใช้แค่ครั้งเดียวพอค่ะ
ไม่ต้องมาวางเป็น reuse เนาะ
ฝนกรดทำให้ธรรมชาติเสื่อมเสียหายตกลงมา
ตกลงมาดีนะมันไม่ลอยขึ้นไปถ้าลอยขึ้นไปไม่ต้องตกลงมาเราก็ไม่เสียหายเนาะ
ฝนมี4ประเภทครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
1ฝนธรรมดา2ฝนกรด3ฝนเทียม4ฝนธนสินธร
อะไรนะ
ฝนธนสินธร
แรงกว่าเราอีกเราว่าฝนทั้งให้เป็นเข็มขำแล้วฝนธนสุนทรหากว่าอีกเนี่ยไม่รู้ว่าคำถามจะเกี่ยวกับฝนฟ้ายังไงนะฟังจากพี่ทรายเลยครับ
เรื่องฝนนี่แหละค่ะแต่ไม่ใช่คุณฝนธนสุนทรแน่ๆนะคะคำถามของเราคือฝนกรดนะ ฝนกรดเป็นฝนที่เกิดจากการปนเปื้อนสิ่งใดนะคะระหว่างข้อกอไก่นะคะควันรถยนต์หรือว่าขอไข่ควันภูเขาไฟ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าฝนกรดน่ะปนเปื้อนสิ่งใดกอไก่หรือขอไข่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
โอ้โหน้องๆมั่นใจมากครับมาเลือกตอบกอไก่ฝนกรดเกิดจากการปนเปื้อนควันรถยนต์ทั้ง30คนเลยครับ
ตอบแล้วเรียบร้อยควันรถยนต์เป็นสาเหตุนะคะของฝนกรด
มาเลยฝนธนสุนทรมาเลยตอบเลยอ่ะ
เพราะว่าฝนกรดเกิดจากการปนเปื้อนของมลพิษอะครับควันรถยนต์เป็นมลพิษครับแต่ว่า ควันภูเขาไฟมันไม่ใช่มลพิษครับ
เอาแต่เวลาภูเขาไฟระเบิดเขาก็ย้ายคนออกนะมันก็ต้องไม่ดีเหมือนกันสิ
แต่ควันรถยนต์นะคะมันเป็นควันที่มันปนเปื้อนมลพิษแล้วแบบพอมันลอยขึ้นไปอะค่ะแล้วมันผสมกับฝนลงมามันก็จะกลายเป็นฝนกรดค่ะ
คือยังจะอธิบายอยู่เหมือนเดิม
ฝนกรดมันอันตรายยังไงฝนกรด
มันจะไปสะสมในร่างกายเป็นพิษนะครับ
โอ้เหรอทำให้เกิดโรคเหรอ
หมายถึงว่า โดนปุ๊บยังไม่เป็นไรมันจะไปสะสมก่อนเหรอ
ครับ
เหรอเป็นโรคอะไรฮะ
น่าจะเป็นโรคผิวหนังไม่ก็เป็นโรคมะเร็งครับ
มะเร็งเลยเหรอมะเร็งตรงไหนฮะ
ในท้องครับ
มะเร็งในท้องโอ้พี่ภูมิ
อาจจะทำให้ไม่สบายได้
เป็นไรฮะ
เป็นหวัดเป็น
โอ้เป็นหวัดเองเหรอ
อันนั้นโดนฝนธรรมดาแล้วลูกชื้น
แล้วก็อาจจะทำให้ท้องผูก
ท้องผูกต้องอย่าโดนเลยนะฮะอึไม่ออกนะครับ
เลือกตอบมาแล้วล่ะวันนี้นะคะเพื่อข้อมูลที่ถูกต้องนะคะและน่าเชื่อถือนะคะใส่ก็ได้เชิญนะคะผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะมาเป็นผู้เฉลยนะคะเชิญพี่พึ่งจากแม่ทรายค่ะ ฝนกรดสวัสดีค่ะฝนกรดเนี่ยมันจะเกิดจากการปนเปื้อนอะไรมันเรามีอยู่สองควันด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช
กอไก่นี่คือควันรถยนต์ขอไข่นี่คือควันจากภูเขาไฟ
่ ค่ะ ค่ะ
มันต้องเป็นกอไก่หรือขอไข่คะ
เฉลยเลยนะ มั่นใจเปล่า
<laughs>
โอเคนะคะก็คำตอบนะคะฝนกรดนะคะก็จะเป็นฝนที่มีการปนเปื้อนของ ควันรถยนต์ค่ะ
อ่ะ
ค่ะคือฝนเนี่ยมันเกิดจากการที่ไอน้ำระเหยขึ้นไปแล้วก็รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเป็นหยดน้ำแล้วก็มารวมเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ตกลงมาเป็นเม็ดฝน
ค่ะ อืม อืม อันนี้คือปกติ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยพอเวลาที่อากาศเนี่ยกลายเป็นไอน้ำระเหยขึ้นไปแล้วมันไปปนเปื้อนกับสารพิษเช่นควันรถยนต์ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ อืม อ่า
นะคะซึ่งมันมีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ยดังนั้นเนี่ยหยดน้ำที่ตกลงมามันก็จะต้องเป็นกรดไปด้วย
อ๋อ
มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ฝนที่ตกลงมาค่ะมันมีฤทธิ์เป็นกรด
กลายเป็นฝนกรด
ใช่ทีนี้เนี่ยการทดลองของพี่เนี่ยก็จะมีตัวอย่างของฝนกรดอย่างอันนี้ในบีกเกอร์นี้นะคะในแก้วใสๆเนี่ยนะคะก็คือเป็นกรดซัลฟูริกเป็นกรดที่ปนเปื้อนจริงในฝนกรดเลย
อืม ค่ะ มาจากควันพิษอะไรต่างๆเนี่ยมี่สารตัวกรดซัลฟูริกอยู่ด้วย
ใช ใช่ ใช่แล้วกรดซัลฟูริกเนี่ยถ้าเข้มข้นมากเนี่ยก็จะอันตรายอย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยพี่มีตัวแทนของสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกอันแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในทะเลอย่างเช่น
กุ้งหอยปูปลา
ใช่ใช่ใช่ปะการังนะคะอันที่สองเนี่ยเป็นเปลือกไข่มาเปลือกไข่ก็แทนสิ่งมีชีวิตเช่นผิวของพวกเรานะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือบ้านเรือนต่างๆใช่สิ่งก่อสร้างปูนปั้นต่างๆนะคะทีนี้จะหยดลงไปให้ดูเด็กๆสังเกตดูนะเห็นไหมมีควันด้วยมีควันแล้วก็เกิดอะไรคะ
ปะการัง นะคะ อ่า อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นหิน ปูนอะไรต่างๆปกตินะคะ เป็นฟองเลยเนาะ
อ๋อโอ้โหรู้ด้วยว่าเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ไว้เติมรถ
ทีนี้มาดูที่เป็นเปลือกไข่บ้างนะคะ เห็นไหมเกิดฟองเห็นไหมคะมันก็จะเริ่มเป็นรูๆด้วยแล้วก็สุดท้ายถ้าโดนสิ่งก่อสร้าง
เป็นฟองเป็น อุ้ย
เป็นไงเป็นไงแหว่งปะ
เฮ้ยแหวงเลย
เอ้ยแหว่งจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยหลังคาหายเลยอ่ะ
นะคะ ดังนั้นนะคะเราทุกคนมีส่วนในการที่จะช่วยได้นะคะลด
ใช่
ความร้อนของโลกลงนะคือตอนนี้มันร้อนอยู่แล้วล่ะอย่าไปเพิ่มมันเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกการปล่อยก๊าซพิษ
ใช่แล้วนะคะเอาวันนี้น้องๆนะคะผ่านเข้าไปเล่นข้อที่2หมดเลย30
มานะคะ
คน คราวนี้ต้องมาลุ้นแล้วนะว่าโค้งสุดท้ายนะคะจะสามารถตอบแบบเป็นเอกฉันท์แล้วก็ตอบถูกแล้วก็ได้อีก10,000ไปเลยหรือเปล่าเพราะกับหนังสืออีก30เล่มนะคุณผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมๆสายแล้วก็น้องๆตอนนี้เตรียมตัว
มาพวกเราข้อนี้วันสุดท้ายไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่2นะคะคำถามอ่านสดของเรานะคะคราวนี้มีเนื้อเพลงมีเนื้อเพลงมาให้ได้อ่านกันจะเป็นเพลงอะไรไปอ่านกันเลยค่ะ
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว
ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีกาล
เป็นอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ
ซึ้งไหม
ซึ้ง
เจอเพลงนี้เข้าไปเล่นเอาน้องๆงงเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ถึงเวลาท้ายคิดเลยค่ะ
ใครเหรอยืนเดียวดายอ่ะ
ทุกคน
เช่นอะไรครับ
ทหารตำรวจพยาบาล
โอ้
คนเล่นกล
คนเล่นกลด้วย
กอดแนบปืนกายอุ่นใจในลมหนาวแปลว่าเรายืนกอดปืนนะครับอยู่ข้างๆกายเพราะว่าลมหนาวเย็นท้องฟ้าก็มีเดือนกับดาวครับคือมีดาวอยู่บนฟ้าครับ
ตามเพลงเลยนะ
เป็นทหารค่ะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าทหารค่ะพิทักษ์ประเทศอะค่ะแล้วก็กอดปืนไปยิงศัตรูอะค่ะ
เฮ้ยอาชีพอื่นก็มีกอดปืนน่ะ
นายพราน
นายพรานก็กอดปืนพิทักษ์ป่าก็ต้องกอดปืน
เขาพิทักษ์หมายความว่าเขาช่วยคนทุกคนครับ
เขาบุกน้ำลุยไฟไปช่วยทุกคนค่ะ
แล้วเขามาเดียวดายอยู่
เขาน่าจะมีแฟนแต่อยู่ห่างกัน
อ๋อคิดถึงแฟน โอ้โหแหมน้องๆพูดมากันยืดยาวเลยเอ้าคำถามเกี่ยวกับอะไรรู้เปล่า
ไม่รู้ค่ะ
ฟังอย่างพี่สาย
ไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่บอกให้ก็ได้นะคะคำถามก็คือจากเนื้อเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะที่อ่านไปเมื่อท่อนเมื่อกี้เนี่ยกล่าวถึงอาชีพใดระหว่างกอไก่ตำรวจขอไข่ทหารค่ะ
เนื้อเพลงนี้กล่าวถึงตำรวจหรือทหารกันแน่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆพระแม่มารีพระโขนงเลือกตอบว่าเป็นอาชีพทหารตอบแบบเอกฉันท์ทวีคูณ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะทำไมถึงคิดว่าไอ้จุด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 อดทนเนี่ยต้องเป็นทหาร
เพราะว่าอาชีพของทหาร อดทน
อ้าว
ตำรวจ บางทีบางคนก็ไม่อดทน
เฮ้ยอันนี้เป็นความคิดของเด็กนะทุกอาชีพมีทั้งอดทนและไม่อดทนนะทุกอาชีพเป็นงี้หมด
คำว่าพิทักษ์ถิ่นแดนไทยคำเหมือนของทหาร
เหรอ
แล้วถ้าตำรวจต้องพิทักษ์อะไรอ่ะ
พิทักษ์จับผู้ร้าย
โอเค
ต้องเป็นทหารครับเพราะว่าเขาบอกไว้แล้วทหารต้องพิทักษ์แผ่นดินไทยเพื่อทุกคนครับ
แล้วมีตรงไหนอีกไหมที่รู้สึกว่าอันนี้ต้องเป็นทหารแน่ๆเลยนอกจากพิทักษ์แดนไทยแล้วเนี่ย
ต้องใช้ปืนกลครับ
เหรอ
แต่ถ้าตำรวจจะใช้ปืนพกครับ
อ๋อปืนคนละอย่างกันดังนั้นไอ้ตรงที่เว้นไว้เนี่ยเนื้อเพลงมันว่าอะไรลูก
เป็นทหารอดทน
เหรอหนูรู้จักเพลงนี้เหรอ
ไม่รู้จัก แต่ว่ามันต้องใส่คำว่าทหารไป
แล้วเป็นตอตำรวจไม่ได้เหรอเป็นตอตำรวจอดทน
คำว่าเขายืนเดียวดายไม่ใช่ตำรวจ
แล้วตำรวจต้องยืนกี่คน
ตำรวจก็จะทำงานไปแต่ถ้าเป็นทหารก็ยืนเฝ้า
โอเค ตอบแบบเอกฉันท์ไม่เผื่อทางไว้ให้กอไก่เลยดังนั้นนะคะถ้าขอไข่ถูก10,000เลยเต็มๆอ่ะฟังคำเฉลยกันดีกว่าค่ะ
วันนี้จะปิดท้ายด้วยการคว้าขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 10,000 บาทหรือไม่
ข้อขอไข่ค่ะทอทหารค่ะรับไปอีก 10,000 นะคะตอนนี้เป็น 45,000 กับ 113 เล่ม
จากเนื้อเพลงที่ว่าหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่ใช้ปืนกลเป็นอาวุธประจำกายป้องกันประเทศชาติและท่อนที่ว่ากี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณแสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้เสียสละอุทิศตนเพื่อคนไทยและแผ่นดินไทยดังนั้นอาชีพในเนื้อเพลงนี้ก็คือทหารนั่นเอง และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือโล่มอบให้ 10 รางวัลครับและนี่คือรายชื่อผู้โชคดี
โอ้โหเก่งสุดๆเลยนะคะเก่งจนถึงวันศุกร์เลยนะรับไปเต็มๆกลุ่มทั้งหนังสือนะคะแล้วก็หนังสือตอนนี้เพื่อนๆนะคะโรงเรียนบ้านบันดังดามารับไป113 เล่มน้องๆมีขุมทรัพย์หนังสือ 45,000 บาท สุดยอดนะคะสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้แบบนี้นะคะยังไงต้องติดตามนะในรายการของเราวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะไปโรงเรียนอะไรแล้วก็คำท้าของเราจะมาจากหนังสือเล่มไหนต้องตามลุ้นกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน